สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาบรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญ ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นบุตรนายเลี้ยงและนางลาภทรัพย์เจริญ หลังสำเร็จการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิต จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้ไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาในหลายหลักสูตร นับเป็นแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีคุณูปการต่อวงการแพทย์และสาธารณสุขไทย โดยเป็นผู้พบโรคปอดอักเสบจากเชื้อไมโครพลาสมาเป็นคนแรกของประเทศ และเป็นผู้ริเริ่มในการรณรงค์เรื่องอันตรายจากการสูบบุหรี่ต่อสุขภาพ เป็นที่มาของการควบคุมและลงโทษการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ นอกจากนี้ยังเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมประชุมบุหรี่และสุขภาพนานาชาติ ครั้งที่สามที่สหรัฐอเมริกา เคยดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิ ประธานกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสาขาแพทยศาสตร์ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ประธานกรรมการมูลนิธิปราบวัณโรค เลขาธิการและนายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญถึงแก่อสัญกรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิต เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลทอดพระเนตรนิทรรศการพิเศษและทรงฟังการเสวนาชุดมรดกความทรงจำจากแผ่นดินพระมหาธีรราชเจ้า วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์หอสมุดแห่งชาติทอดพระเนตรนิทรรศการพิเศษชุดมรดกความทรงจำจากแผ่นดินพระมหาธีรราชเจ้าจะแสดงวัตถุอันทรงคุณค่าในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่เชื่อมโยงกับความทรงจำในเหตุการณ์สำคัญและประวัติศาสตร์ในรัชสมัยอาทิเครื่องราชอิสริยาภรณ์รัตนวราภรณ์เหรียญที่ระลึกเมื่อครั้งเสด็จนิวัตพระมหานครโดยวิถีรอบพิภพสร้างขึ้นในคราวที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินนิวัตพระมหานครโดยวิถีรอบพิภพพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ภายหลังทรงสำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษและเสด็จพระราชดำเนินกลับสยามผ่านทางสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่นเพื่อทอดพระเนตรความเจริญของบ้านเมืองในทวีปต่างๆตามเส้นทางเดินเรือมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิก เหรียญที่ระลึกเสด็จประพาสมณฑลพายัพรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บัญชีอาหารงานพระราชทานเลี้ยงในการฉลองเรือหลวงพระร่วงและสมุดแจ้งเหตุสำหรับใช้ในราชการสนามเสือป่าเป็นต้น จากนั้นทรงฟังเสวนาเรื่องมรดกความทรงจำจากแผ่นดินพระมหาธีรราชเจ้าโดยเรืออากาศตรีสามารถเวสุวรรณเรืออากาศเอกนิรันดรวิสิตศิลป์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระวีจูทสิงห์ซึ่งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาและมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณในอภิลักขิตสมัยหนึ่งร้อยปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและหนึ่งร้อยปีวันสถาปนาพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีเพื่อส่งเสริมความรู้และความเข้าใจทางประวัติศาสตร์ผ่านการจัดแสดงวัตถุอันทรงคุณค่าถ่ายทอดเรื่องราวและความทรงจำแห่งยุคสมัยและแลกเปลี่ยนเกร็ดประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงพระราชจริยวัตรพระราชกรณียกิจและคุณูปการอันก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประสบกนิกรจนถึงปัจจุบัน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญณ ศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามซึ่งถึงแก่อสัญกรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญสำเร็จการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและได้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกาเคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลายแห่งและอดีตกรรมการแพทยสภานับเป็นปูชนียบุคคลของวงการแพทย์ที่มีคุณูปการต่อวงการแพทย์และสาธารณสุขโดยเฉพาะโรคทางเดินหายใจและการควบคุมวัณโรคซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการรณรงค์ให้คนไทยไม่สูบบุหรี่ทั้งริเริ่มควบคุมการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะขณะดำรงตำแหน่งเลขาธิการแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เสนอแนะให้โรงงานยาสูบพิมพ์คำเตือนบนซองบุหรี่เพื่อเป็นแนวทางป้องกันอันตรายให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนนอกจากนี้ยังเคยเป็นแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกวาทยุทธยอดเอียดจ่าสิบเอกราชยุทธดำเกิดสิบเอกณัฐวิสิทธิ์เพชรสุวรรณสิบเอกอนุชามาแปะและพลทหารธีรพัฒน์มัตตมีนที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์หน่วยเฉพาะกิจสงขลา สี่สิบ โดยกองร้อยทหารราบที่สามจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าสนับสนุนการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่บ้านคูเต่าตำบลคูหาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาขณะเคลื่อนย้ายผ่านบริเวณพื้นที่หมู่ที่ สิบหก บ้านคลองพลตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาได้เกิดอุบัติเหตุรถเกราะพลัดตกไหลทางเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถอำเภอนาทวีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเป็นประธานกิจกรรมโครงการสืบสานพระราชปณิธานโดยแพทย์อาสาและพัฒนาคุณภาพชีวิตมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมมอบสิ่งของให้แก่เกษตรกรและนักเรียน วันนี้ที่โรงเรียนสมทวินจินตมัยบ้านห้วยแล้ง ตชด.อนุสรณ์อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดกิจกรรมสืบสานพระราชปณิธานหน่วยแพทย์อาสาและพัฒนาคุณภาพชีวิตมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมตรวจเยี่ยมการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงดำเนินงานแบบบูรณาการร่วมกับโรงพยาบาลสวนดอกมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมูลนิธิสุขภาพจิตโรงพยาบาลสวนปรุงโดยหมุนเวียนไปตามศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทั้ง สี่สิบ แห่งให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการด้านจิตเวชบริการทันตกรรมตรวจหูฝังเข็มรักษาตามอาการตัดผมตรวจวัดสายตาและมอบแว่นสายตาแก่ผู้ที่มีปัญหาทางการมองเห็น กิจกรรมดังกล่าวเป็นการน้อมนำแนวทางการดำเนินงานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดงานโครงการหลวงตามแนวทางพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกลให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โอกาสนี้องคมนตรีมอบสิ่งของแก่เกษตรกรในพื้นที่จำนวน ห้าร้อยหนึ่ง ครัวเรือนโดยมีผู้แทนชุมชนและเกษตรกรเป็นตัวแทนรับมอบพร้อมกับมอบขนมแก่เด็กและเยาวชนจำนวน สองร้อย ชุดรวมทั้งเยี่ยมให้กำลังใจคณะแพทย์พยาบาลจิตอาสาที่ให้บริการแก่ประชาชนตลอดจนได้เยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆ จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ